สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ช่องรถ Toyota Camry นะครับแล้วก็ Honda Accord ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับ แล้วก็วันนี้ ค่อนข้างแปลกตากันนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพี่ๆนะครับมาอัปเดตกันนะครับในโซนรถที่จอดอยู่นะครับแถวๆบริเวณโซนช่างกันนะครับนะเพราะว่ามีรถนะครับเข้ามาใหม่นะเป็นของ Toyota Camry นะครับเข้ามานะครับล็อตนี้เนี่ยน่าจะประมาณ ห้าหก คันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพนะครับก่อนที่จะทำการเก็บงานนะครับ สภาพของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับนะมาเริ่มกันที่คันแรกนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับทะเบียน สามหกแปดศูนย์ นะก็นะครับได้ตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับนะเป็นสีดำนะครับปี สองพันยี่สิบ นะก็ถือว่าปีไม่ลึกเท่าไหร่นะครับนะปี ยี่สิบ แล้วก็สำหรับราคานะครับนะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับนะได้สีฉ่ำๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถยังว่างนะสำหรับคันนี้นะครับ นะเรื่องสีเรื่องสันนะครับบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับผมเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ กุญแจสองดอกครบนะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วด้วยนะครับ สองจุดศูนย์ จี ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะเพราะว่าในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เหมาะมากนะครับกับคนที่ไม่ได้ต้องการแบบว่าเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับฟังก์ชันออปชันพื้นฐานนะครับมีให้ครบนะครับแล้วก็การโดยสารการนั่งนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับที่ให้ความนุ่มนวลนะครับไม่ออกแนวสปอร์ตเท่าไหร่นะก็มาจัดรุ่นนี้ไปได้เลยนะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ แล้ววันนี้นะครับราคาก็ค่อนข้างประหยัดเลยนะครับจากป้ายแดงนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบล้านห้านะครับวันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านเอ้ยขออภัยเหลืออยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะก็ถือได้ว่าราคาหายไปนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็ถือได้ว่าเป็นรถที่น่าเล่นแล้วนะครับผมนะหน้าหน้าด้านหลังนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะเซ็นทรงเซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้ได้ครบเลยนะครับแล้วก็ ส่วนอของที่ต้องมีติดกับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะครับรวมไปถึงยางอะไหล่นะครับมีให้ครบแล้วนะครับ มาดูภายในนะครับในส่วนของฝั่งคนขับกันนิดนึงนะ ฝั่งนี้นะครับพวงมาลัยได้มาเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ cruise control ก็มีมาให้นะปุ่ม push start นะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยงามนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับแท้เดิมแน่นอนนะไม่กลับไม่กรอนะครับตรวจพบตรวจเจอนะครับว่ารถนะครับมีการพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะ อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณเอารถมาคืนได้เลยนะครับแบบว่ารถสภาพไม่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับสามารถเอามาคืนได้นะครับแล้วก็ขอเอกสารนะครับการตรวจเช็คด้วยนะครับจากศูนย์บริการต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ซอกน็อตนะครับนะหัวน็อตไม่มีการขยับขันไขนะครับในส่วนของตัวพวกประแจมาขันอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีเลยนะถือว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะแต่ว่ารถมันจะจอดแบบว่าเอ่อตรงนู้นคันตรงนี้คันนะก็อาจจะเดินกันแบบเยอะนิดนึงนะ คันนี้ก็สวยนะแต่ว่าติดจองไปแล้วนะครับสามหกแปดห้านะ จะอยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อน สีดำนะเป็นสีดำอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ทะเบียน เจ็ดสามสี่ นะครับ เจ็ดสามสี่ รถเพิ่งเข้า สองจุดศูนย์ จี นะครับ ได้สีดำนะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ในเรื่องของราคานะครับนะ ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะ เหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนะ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับ รอยบุบรอยยุบเนี่ยนะครับ ไม่มีเลยนะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับ รถที่นี่นะครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นรถหน่วยงานนะครับ หมดสัญญาเช่าทั้งหมดเลยนะครับ ก็ในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ ระหว่างที่เป็นคู่สัญญานะเขาก็ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ เข้าเช็คระยะนะครับ กับศูนย์บริการนะครับนะ ครบทุกระยะแน่นอนนะครับ สามารถเช็คประวัติย้อนหลังได้ด้วยนะ สำหรับคันนี้นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน สีเอ่อขออภัยนะครับ อ่าถูกแล้ว หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนสี่นะครับ เลขไมล์แสนสี่สีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะ ว่าภายในของเขานะครับ จะสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะ สภาพมันน่าใช้ไหมนะครับ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ นะครับ คือเป็นรถที่แบบว่าเอาเข้ามาจอดเฉยๆนะ ที่แบบลงจากเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มาจอดไว้เลยนะครับ คุณดูได้จากตรงนี้นะ หัวเกียร์นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานให้เลยนะครับ แต่ว่าพวงมาลัยถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ cruise control cruise control จอกลาง touch screen เชื่อมต่อมือถือนะครับ wireless charger นะ ทุกอย่างมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ภายในค่อนข้างดูดีนะ ตัวเบาะนะครับ ไม่ฉีกขาดเลยนะครับ ดูได้เลย ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ หกแสนนะครับแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มาดูเบาะด้านหลังกันนะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ สวยไม่ต่างกันนะ คุณดูดินะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยเหมือนไม่ค่อยนะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับ ดูได้จากตรงนี้เลยนะ นะครับ รอยแบบรอยยับรอยย่นนะครับ ของตัวหนังนะ ตัวเบาะนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะ ถือได้ว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ทะเบียน เจ็ดสามสี่ นะ รถยังว่างอยู่นะครับ รถเพิ่งเข้านะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ วันที่เก้านะ วันนี้วันที่สิบนะครับ วันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะครับ วันที่สิบรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะ ก็คือเพิ่งลงจากเทรลเลอร์แหละนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวไปดูคันสีขาวกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับ ได้สีขาวครับ ได้ตัวไฮบริดตัวท็อปด้วยนะ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ ป้ายแดงประมาณล้านแปดนะ ป้ายแดงประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ วันนี้เหลือเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า เก้าสองเก้า นะครับ เลขไมล์วิ่งไปอยู่ประมาณแสนสามนะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับนะ คุณจะได้ตัวท็อปนะครับ ในราคาที่ เก้าแสนต้นเท่านั้นเองนะครับ ไปดูภายในกันนิดนึง อ่ะ รถล็อกนะ ขออภัยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวกุญแจวางอยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจนะ เดี๋ยวผมดูให้ก่อน ใช่ของเขาหรือเปล่า อ่ะโอเคกุญแจใช่นะครับเดี๋ยวผมเปิดไปดูภายในกันนิดนึงนะ ในส่วนของภายในนะครับจุดที่เขาจะแตกต่างนะจากตัวเอ่อ ตัว สองจุดศูนย์ นะครับก็คือคันนี้เนี่ยนะครับเขาจะได้ในเรื่องของตัวจอกลางนะครับที่เป็นแบบทัชสกรีนเหมือนกันแต่ว่าจะมีในส่วนของ เครื่องเสียงนะครับที่จะเป็นของ เจ บี แอล นะครับเก้าตัวสิบตัวเลยนะในส่วนของลำโพงนะครับแล้วก็การตกแต่งนะครับตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายเดียวกันนะกับตัวนี้นะครับ นี่ลายเดียวกันลายไม้เดียวกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ Eco Mode นะครับ Normal แล้วก็ Sport นะครับ อี วี Mode Auto Brake Hold นะครับเบรกมือไฟฟ้าก็คือตรงนี้เนี่ยไม่มีปุ่ม blank เลยนะครับก็คือจัดมาให้ครบนะมาให้เต็มมากๆนะครับในส่วนของพวงมาลัยครับนะเลขไมล์แสนสามจริงนะแต่ว่าพวงมาลัยสวยมากนะพวงมาลัยสวยๆนะครับมี Paddle Shift นะครับมาให้ตรงนี้ด้วยนะ เป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดครับนะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับได้ตัวท็อปสุดนะของตัวไฮบริดนั่นเองนะครับ นี่สภาพเบาะนะถือว่าโอเคนะครับเป็นรถที่ยังไม่ได้เก็บงานนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าคันนี้รถเข้ามาเมื่อวันที่เก้านะครับเก้าทับสองนะแต่ว่าสีก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเพราะว่ารถประเภทนี้เนี่ยนะครับบอกตามตรงเลยนะว่าเป็นรถของระดับผู้บริหารนะครับที่เขาใช้งานเนี่ยบางทีเขามีคนดูแลให้นะครับมีคนขับให้นะมีคนคอย service ตัวรถให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการดูแลนะครับการเช็คต่างๆนะครับนะไว้ใจได้เลยนะรถพวกนี้นะครับ ในส่วนของล้อยางนะครับนะได้ยาง Dunlop นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับแล้วก็ใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับนะสำหรับยางตัวนี้นะครับ สีสวยมากนะคุณดูดินะเป็นสีขาวมุกนะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือรถสภาพที่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่สีสวยมากนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะราคาดีมากนะครับหายไปครึ่งหนึ่งนะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับรถประมาณห้าปีหกปีนะครับแต่ราคาดีแบบนี้เลย มาดูห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงนะครับนี่ฝาท้ายนะครับระบบแฮนด์ฟรีนะคุณไม่ต้องเอามือยกขึ้นมานะครับระบบฝาท้ายของเขาเนี่ยจะเปิดขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะเวลาเปิดเอ่อเวลาปิดนะครับคุณก็ดึงจากตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะจะมีมือจับอยู่นะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ สิ่งที่เขาจะได้มานะติดมากับรถเลยนะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ต้องมีให้นะครับเป็นพวกแม่แรงนะครับนะ ตัวลากจูงนะครับบล็อกนะที่ใช้ขันล้อนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะ แล้วก็มีล้ออะไหล่ นะครับแต่ในที่นี้คือเป็นล้อที่ ใช้นะครับใช้กับชุดปัจจุบันนะสี่ล้อนะครับลายเดียวกับตัวนี้เลยนะครับลายเดียวกันกับตัวนี้นะ ในส่วนของตัวถังรถนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นของแท้เดิมของเขานะจะเป็นซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะครับเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะ สปอตเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างนะอยู่ในสภาพสวยสภาพเดิมครับนะอุปกรณ์มีให้ครบอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะ บอดี้ด้านบนนะครับโครงสร้างนะครับนะจุดสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับนะค่อนข้างสวยนะครับ เห็นสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับปิดฝาท้ายกันก่อน อ่ะแบบนี้นะครับปิดแบบเบาๆนะไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับปิดง่ายๆเลยนะคุ้มค่าน่าใช้นะครับซันลงซันรูฟนะเป่าแอร์เป่าเบาะนะครับทุกอย่างมีให้ครบแล้วนะครับในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าคุณไปป้ายแดงก็นู่นเลยครับล้านแปดนะวันนี้ประหยัดไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับรถใช้งานมาประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะ ถัดมาจะเป็นคันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะห้าหกสองหกนะครับเลขทะเบียนห้าหกสองหกเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็เป็นสีบลอนด์แต่ราคาดีนะครับเลขไมล์ก็โอเคนะเลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก เจ็ดพัน โลนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแปดเก้าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท นะครับคุณไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะเครดิตดีออกรถคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับนะถือว่าคุ้มค่าน่าใช้นะรายได้ประมาณสัก สองหมื่น ต้นๆนะครับนะประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้แล้วได้รวมนะจะเป็นแบบเอ่อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ โอ ที อีกสัก สี่พัน ห้าพัน นะได้เลยนะขอเป็นรายได้รวมนะครับนี่ ตัวรถสวยมากนะครับอันนี้คือตัวรถที่เข้ามานะครับแล้วก็ล้างน้ำฉีดน้ำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เก็บงานนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าจริงๆนะครับคันนี้นะครับรถเข้ามานะเมื่อวันที่เก้านะครับคือเมื่อวานนี้เองนะครับอย่างที่บอกนะเมื่อวาน Camry เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ ห้าถึงหก คันนะแล้วก็เข้ามานะครับมีทั้งตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับมีทั้งตัวที่เป็นตัวไฮบริดนะครับก็มีให้ได้เลือกกันนะค่อนข้างเยอะนะครับหลายราคานะอย่างคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับอย่างที่บอกไป ด้านหน้านะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะไฟเดย์ทง daytime ไฟตัดหมอกนะครับกันชนหน้าเซ็นเซอร์นะครับกันชนหลังเซ็นเซอร์นะครับมีมาให้ครบจอกลาง touch screen นะครับกล้องมองหลังมีให้พร้อมเลยนะครับสำหรับรถที่นี่นะครับนะดูแลให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างนะครับน้ำมันเครื่องนะแล้วก็รวมไปถึงภาษีพรบนะครับเราดูแลให้หมดนะครับสภาพตัวรถเนี่ยนะครับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ ผ่านไปกี่คันแล้ววะนะประมาณสี่คันไหม นะครับเดี๋ยวมาดูคันอื่นกันบ้างนะมีอีกไหมนะครับอ่ะมีนี่อีกหนึ่งคันนะจอดอยู่ตรงนี้นะครับทะเบียนสองแปดเจ็ดสามนะครับสำหรับคันนี้นะครับสองแปดเจ็ดสามรถเข้าเมื่อวันที่ วันที่เก้านะครับนะเก้าเดือนสองนะครับคันนี้เป็นสี อ่าเป็นสีเทานะ เป็นสีเทานะครับสองแปดเจ็ดสามเป็นรุ่น สองจุดห้า Sport นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะครับคือต้องบอกว่าเอ่อปีสองพันยี่สิบสองตัวนี้เนี่ยนะครับ เขาจะตัดตัว สองจุดศูนย์ จี ออกแล้วนะครับก็จะมีเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะใช้ชื่อนะครับเป็น สองจุดห้า Sport นะครับซึ่ง เป็นตัวเริ่มต้นนะเพิ่งเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของตัว Toyota Camry นะครับนะในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะรถใช้งานมา สี่ ปีนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ราคานะครับย่อมเยามากนะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อฟังก์ชันตัวนี้นะครับนะได้เบาะหนังนะครับไฟฟ้าคู่หน้า Airbag เจ็ดไฟนะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับกล้องถอยมีให้พร้อมนะครับ เอ่อได้ล้อนะครับเดิมของโรงงานนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะมาพร้อมยางนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนะได้ยางใหม่มากนะครับยางเพิ่งแตะถนนไม่เท่าไหร่เอง นะสำหรับยางรุ่นนี้นะครับตัวรถนะก็ไม่ค่อยมีอะไรครับนะจะมีตรงนี้ครับที่ต้องเก็บงาน นะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่แบบว่าอาจจะมีบ้างนะครับที่ต้องเก็บนะในเรื่องของสีสันต่างๆนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโดนไปจนถึงตัวโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่นี้ไม่รับเลยนะไม่มีแน่นอนนะครับที่แบบว่าลูกค้าจะได้รถที่เป็นแบบเกรดที่มันต่ำลงมานะครับบอกเลยเลยว่าที่นี่ไม่มีนะลูกค้าจะต้องได้รถเกรดสวยๆนะครับเกรดห้าดาวเท่านั้นนะที่จะได้รับไปนะครับ รถล็อกอีกแล้วนะกุญแจน่าจะอยู่กับช่างนะเพราะว่ารถจอดอยู่บริเวณโซนช่างนะครับ เท่าที่ผมดูนะภายในก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องบงเรื่องเบาะนะทุกอย่างนะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ วันนี้นะครับล่วงเลยมาเนาะประมาณเกือบสิบห้านาทีกันแล้วนะครับก็พาพี่ๆมารับชมนะครับรถเข้าใหม่นะจริงๆเนี่ยนะครับผมถ่ายคลิปเนี่ยก็จะมีเฉพาะโซนด้านหน้านะครับโซนที่เป็นรถพร้อมขายนะครับแล้วก็ดึงไปถ่ายกันทีละคันนะวันนี้นะครับก็มีโอกาสได้เดินมาข้างหลังนะครับนะมาถ่ายคลิปนะครับให้กับพี่ๆได้รับชมนะครับว่ารถสภาพที่แบบว่าเขาเพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นคันอื่นเป็นรุ่นอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัว Camry นะครับที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมมีรถตู้นะผมมีรถเก๋งนะครับ เอส ยู วี กระบะนะครับนะมีให้ครบเลยนะครับก็ที่ร้านนะครับอย่างที่บอกนะผมไม่ได้มีตัว Camry อย่างเดียวนะครับที่ขายนะหรือว่า Honda Accord อย่างเดียวนะผมมีให้เลือกนะครับนะประมาณหกร้อยคันนะครับถ้าพี่ๆสนใจรถรุ่นอื่นนะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเผื่อบางทีอาจจะดูนะครับเทียบ compare กันอยู่ก็เป็นได้นะมีลูกค้าบางท่านนะครับก็ compare กันนะระหว่าง Camry นะครับกับตัว Corolla Cross นะครับก็จะได้ในเรื่องของดีไซน์นะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับใครสนใจรุ่นไหนนะใครสนใจคันไหนนะครับทักแชท add ไลน์หาผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ